อะไรอ่ะเลี้ยมาแล้วกลับเลยนะโกรธแล้วโกรธแล้วหายเลเลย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 มาเลยมาเลยมาแล้วที่กอยอดไปดีกวเนี่ย อยยกควนน้ำเลยนะไปแล้วไป,ออไปแล้วตส่ไปแล้วแม่กับเราแม่แม่กับนา้าใจดีนะครับตอนนี้เอ่อมโนโพครอบแล้วนะเพื่อนๆที่ผมถ่ายให้จำได้บ่ามโนโพครอบแล้วนะมีมีลูกเป็นบุตรชายนะครับ โมอีกลับบ้านแล้วนะโมอมแมีแม่เม่เมยเข้าโรงพยาบาลเข้ารักษาที่โรงพยาบาลสูงอนุนรักษ์ลำปานนะครับตอนนี้เหลือสามตัวนะครับทำงานได้ําตัวเองนะฮะนี่